ไมค์เอามาใช้แล้ว ดังข้างเดียวมั่งที่ลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้าจะใส่ถ่านกลับกัน อย่างเงี้ย ตัวนี้ไมค์ดังข้างเดียวนะ ตัวนี้เฮียต้อยใส่ถูกนะ อันนี้ใส่กลับกันนะลูกค้า ใส่เอาแปลหัวชนกันฮะ เอาหัวชนกันก็เหมือนกับเอาขั้วบวกชนกัน ทางทางที่ถูกแล้วลูกค้าต้องต้องดูดูอย่างนี้นะ ตูดตูดก็คือเรียบๆคือด้านลบ นะ ตูดก็เขาเรียกว่าด้านลบลูกค้า เอาเข้าในอะไรนะใส่อย่างนี้นะ เอาเอาตูดเข้าไปก่อนนะ ตูดเข้าไปก่อน นะหัว ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะชอบเอา เอาหัวเข้าตามธรรมชาติลูกค้าชอบจะชอบเอาหัวเข้า ก็ผิดฮะไม่ดัง ลูกค้าต้องเอาตูดเข้านะ สัญญาณตูดเข้าลบเข้าไปก่อนนะ ใส่ตามกันเลยนะ ลูกค้าอย่าไปใส่หัวชนกันนะ ที่เจอมาลูกค้าส่วนใหญ่เอาหัวชนกัน หัวชนกันก็กับบวกบวกชนกันนะไม่ได้นะ ลูกค้าต้องเอาหัวหัวปุ่มปุ่มเนี่ย ปุ่มปุ่มเป็นบวก เอามาเข้าเอามาเข้าลบ มาเข้าตูดเรียบๆนี่นะ ต่อกันไปฮะ เหมือนกับต่อแถวกันไปเลยนะ ใส่ใส่ตามตามไปเลย ใส่ตามทางไปเลย อย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็ถูกต้อง อันนี้ก็คือจะดังแล้ว แล้วลูกค้าลองเปิดดูกดเบาๆอ่า อย่างนี้แสดงว่า เอ่อ เอ่อสัญญาณมาถ่านแรงไม่แรง ลูกค้าสังเกตที่ตัวที่ เขาจะมีขีดขีดเนี่ย จะมีทั้งหมดสี่ขีดห้าขีด แต่ตอนนี้ถ่านมันจะหมดละมือเหลือแค่สองขีดเองอะนะ ตอนนี้ถ่านเหลือแค่ครึ่งเดียวเลย เหลือแค่สองขีดเองอะ ถ้าถ้าถ้าถ่านแรงๆเต็มๆนะ มันจะเต็มเลยฮะ มันจะเต็ม มันจะเป็นเป็นรูปเป็นก้อนถ่านเนี่ย จะเต็มเลยฮะอ่ะตัวนี้เต็มฮะ เต็ม ถ้าลูกค้าอย่างนี้เขาเรียกเต็มสามขีดนะลูกค้า อย่างนี้เขาเรียกเต็ม แต่แบบนี้เขาเรียกขาด ถ่านขาด อ่อนแรงฮะ ลูกค้าก็ไม่เป็นไรยังใช้ได้อยู่ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ไมค์ตัวนี้มันเป็นไมค์ตัวรุ่นใหม่นะ ตัวรุ่นใหม่ที่เฮียต้อยพูดเนี่ย รุ่นที่เฮียต้อย ตัวเนี้ยเป็นรุ่นที่ หลวงพ่อสั่งแล้วสั่งอีกครับ ทำไมที่ดีนะ ไมค์ที่ดีแล้วต้องมีใบอนุญาตนะ ลูกค้าต้องสังเกตตัวนี้เลยฮะ เป็นถ้าถ้าเป็นไมค์ที่เกรด เอ เลยนะ จะเป็นจะมีใบอนุญาตแล้วก็ต้องมีมอกด้วย มอกต้องของบริษัทนะ ต้องของบริษัทนากาชิ ของอย่างอื่นไม่ได้นะ ไม่ไม่ได้เลย ถ้าไปขอบริษัท นากาชิก็ต้องเป็นของบริษัทนากาชิ เป็นไมค์ที่เฮียต้อยแก้ไขแล้วที่เฮียต้อยเคยลงลงให้ลูกค้าดูอ่ะ ที่หลวงพ่อชอบหลวงพ่อก็จะสั่งแล้วสั่งอีก สั่งซ้ำทุกวันนะฮะ หลวงพ่อชอบ เป็นไมค์ที่เฮียต้อย พยายามที่มันดูดดูดอ่ะ วีดวาดวีดวาดเนี่ย อันนี้เฮียต้อยแก้ไขได้หมดแล้วนะ แก้ไขได้หมดแล้ว จะจะเป็นเสียงแบบที่เฮียต้อยพูดนี่เลย แบบนี้เลยฮะ แบบนี้เลยฮะ เนี่ยเฮียต้อยเปิดทั้งสองตัวไว้เลยนะ พูดตรงหน้าหน้าตรงหน้าตู้เนี่ย สัญญาณมันก็จะไม่มีวีดวาด ปกติไมค์รุ่นก่อนๆแต่ก่อนเนี่ยมันพูดอย่างนี้มันไม่ได้ มัน มันดูดดูดแล้วก็เวลาร้องเพลงก็หงุดหงิด หงุดหงิดรำคาญเฮียต้อยก็พยายามจะแก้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 จนได้แล้ว จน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 มาเป็นตัวนี้เลยครับมันเป็นรุ่นนี้เลย เครื่องเครื่องมันเป็นตัวนี้เลยฮะลูกค้า เครื่องมันก็จะเป็นตัวนี้เลย กล่องก็จะเป็นตัวนี้ฮะลูกค้านี่เฮียต้อยเปิดได้สองตัวเลย กล่องก็จะเป็นตัวนี้เป็นไมค์มีกล่องเป็นกล่องอลูมิเนียมนะลูกค้าเป็นกล่องอลูมิเนียมเป็นเป็นโลโก้ใหม่ฮะโลโก้ใหม่เราคนไทยเราก็ต้องใช้โลโก้เราคนไทยก็ต้องรักของไทยนะนากาชินะลูกค้า จะมีกล่องพร้อมเลย เอ็น เอ หก สาม หก เอส นะเป็นไมค์รุ่นใหม่นะ วางไมค์มีให้ไปด้วยนะสองตัว เอาไว้เวลาลูกค้าเมื่อยก็ เสียบเข้าไปเลยนะ วาง วางในในหลวงพ่อเวลาใช้ใช้เมื่อยเมื่อยก็เสียบเข้าไปเลยเนี่ยจะต้องพยายามจะพูดให้ลูกค้าดูว่าตัวนี้ก็คือลูกค้าสินค้าของของของนากาชินะทุกตัวเลยนะยกเว้นดอกเท่านั้นเองนะจะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปี อย่างไม้ตัวใหม่เนี่ยลูกค้าสังเกตนะ ตอนนี้เฮียต้อยเปิดเปิดแค่วอลลุ่มนะเครื่องรับอ่ะถ้าลูกเนี่ยอยู่เฮียต้อยร้องเพลงอยู่ใกล้ๆอยู่หน้าตู้นะลูกค้าไม่ต้องไปเปิดสัญญาณแรงตอนนี้เฮียต้อยพูดตัวนี้อยู่มั้ง ตัวนี้นะลูกค้าไม่ต้องไปเปิดสัญญาณแรงฮะสัญญาณแรงมันก็สามสิบสองถ้าลูกค้าอยู่ในโบสถ์อย่างหลวงพ่ออยู่ในโบสถ์แต่เครื่องรับมันอยู่ห่างเนี่ยห่างห่างประมาณสามสิบสี่สิบเมตรเนี่ยลูกค้าก็เพิ่มเพิ่ม volume ฮะ volume ได้เลยฮะอย่างเช่นถ้าอันนี้เฮียต้อยจะเพิ่ม volume นะตอนนี้เฮียต้อยอยู่ที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกเฮียต้อยจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะก็มันก็จะได้รับสัญญาณแรงขึ้นก็ถ้าเกิดยังไม่พอถ้าลูกค้าอยู่ในหลวงพ่ออยู่ในโบสถ์อยู่ไกลๆเครื่องอยู่ห่างสี่ห้าสิบเมตรลูกค้าก็หลวงพ่อก็เพิ่มได้เลยฮะเพิ่มได้เลยนะเป็นสามสิบก็ เป็นสามสามสิบแล้ว สามสิบนะก็ยังได้อีกฮะยังได้ไปถึงสามสิบสอง อันนี้ก็คือเป็นวอลลุ่มแรงนะมันจะเป็นรุ่นใหม่หมดนะเป็นอันนี้สุดละแต่ว่าเฮียต้อยแนะนำว่าลูกค้าเวลาร้องเพลงอยู่ในบ้านอยู่ใน อยู่อยู่ไม่ไม่ต้องอยู่ไกลมากนะลูกค้าไม่ต้องไปเปิดสัญญาณแรงอย่างเงี้ยเพราะว่ามันแรงเกินไปนะลูกค้าก็ลดลงมาได้ฮะ นอกจากสัญญาณแรงๆลูกค้าไปอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยได้นะกับประมาณนี้ครับที่ที่เฮียต้อยใช้อยู่ก็ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะประมาณนี้นะก็ต้องทำทำทำตามที่เฮียต้อยบอกจะได้เป็นเสียงแบบนี้เลยลูกค้ามีอะไรลูกค้าลูกค้าก็โทรถามแอดมินได้เลยนะลูกค้าไม่ไม่ต้องเกรงใจโทรถามแอดมินได้เลยทำทำตามที่เฮียต้อยบอกก่อนว่าถ้ามันยังติดขัดอะไรถ้าไม่ได้ค่อยแล้วค่อยโทรมานะลูกค้าลูกค้าไม่มี mix ถ้ามี mix ด้วย mix เนี่ยใช้กับไมค์มันดีอยู่แล้ว ตอนนี้ลูกค้าบางทีงบประมาณบางทีสิ้นเปลือง ถ้าใช้กับ mix อย่างเงี้ยไมค์ mix เนี่ยมันจะปรับปรับอะไรได้เยอะแยะปรับเสียงไม่เพราะเป็นเพราะ echo effect ปรับที่ mix ได้หมดตัดสัญญาณเสียงจี้เสียงจาดตอนนี้เฮียต้อยลองแบบไม่มี mix เพราะว่าถ้ามี mix ลูกค้าก็ต้องเพิ่มลูกค้าก็ต้องถ้าถ้ามีงบประมาณพอนะลูกค้าซื้อ mix มาเสริมก็ดีนะแต่ถ้าลูกค้าบางบางเจ้าไม่มี mix อ่ะก็ใช้กับปีนี่นะใช้กับปีลูกค้าก็เสียบเข้าไปที่รูนี่เลยนะสายสัญญาณก็สายสัญญาณที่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 มีให้ไป ที่ใน ใน มีให้ไปอยู่ในกล่องนี้นะทุกอย่างมีให้หมดนะลูกค้าสังเกตไหมเฮียต้อยก็จะไปเร่งเร่งตัวสัญญาณเนี่ยไม่ไม่เยอะ ไม่เยอะนะไม่เยอะไม่เยอะประมาณนี้ก็จะดังลูกค้าไม่ต้องไปเร่งมากนะเร่งมากเร่งมากมันอย่างเงี้ยมันก็ดังขึ้นมันดังมันก็ฟังไม่พอหรอกเอาประมาณนี้ครับประมาณ เฮียต้อยใช้อยู่รูนี้รูรูนี้รู volume ตัวที่หนึ่งถ้าลูกค้าไม่ไม่ไม่ใช้ตัวที่หนึ่งลูกค้าเปลี่ยนมาใช้ตัวที่สองก็ได้นะ อุ้ย เสียบให้ดังกึ้งแล้วลูกค้าก็มาเร่งตัวที่สอง นะเร่งประมาณนี้นะอย่างเบสเนี่ยที่ให้ลูกค้าสังเกตว่าทำไมเฮียต้อยพูดทำไมมันเสียงมันออกมาเป็นอย่างนี้ก็เฮียต้อยไม่ได้เร่งเบสมากเพราะการใช้ไมค์เนี่ยลูกค้าไม่ต้องไปเร่งเบสมากนะปรับเบสนิดหน่อยก็พอนะนิดหน่อยตัวนี้จะเป็นแหลมฮะ แหลมแหลมลูกค้าก็ไม่ต้องไปเร่งมาก เร่งประมาณนี้ประมาณที่จะลูกค้าลองปรับดูประมาณเที่ยงหรือว่านะประมาณเที่ยงไว้ก่อน อย่างแล้วก็อันนี้ก็เป็นกลางกลางก็ประมาณเที่ยงไว้ก่อนนะลูกค้าประมาณเที่ยงไว้ก่อน ลากเสียง sound เด็ดเอาเที่ยงไว้ก่อนนะตัวนี้จะเป็น Echo Echo ก็ลูกค้าก็ปรับนิดหน่อยก็พอ นะเพราะว่า pre เนี่ยมันมันดีสำหรับเปิดเพลง ดังๆดีแต่ว่ามาใช้ไมค์เนี่ยลูกค้าต้องต้องต้องแต่งหน่อยเพราะสัญญาณ pre เนี่ยมันจะแรงมันจะแรงกว่า mix ถ้าถ้าแต่งตามเฮียต้อยเนี่ยก็จะได้เป็นเสียงอย่างเงี้ยอันนี้ balance ซ้ายขวานะส่วนใหญ่ลูกค้าก็ที่เจอเจอลูกค้าบางทีปรับ balance เนี่ยไปอยู่ด้านใดด้านหนึ่งมันก็จะออกเสียงดังข้างเดียวบ้างอะไรบ้างเนี่ยลูกค้าต้องระวังและ balance นะ balance ซ้ายขวาเนี่ยนะแล้วบางทีก็ปรับให้เสียง ถ้าถ้าลูกลูกค้าสังเกตว่าทำไมเฮียต้อยพูดมาเสียงมันมันดีๆก็ master นี่เฮียต้อยก็ไม่ได้ปรับอะไร ปรับไว้ที่ตรงเที่ยงแต่เฮียต้อยมาแต่งที่ที่ตามตามตามพวกปุ่มเล็กๆนี่นะ master เฮียต้อยก็ไม่ได้แต่งอะไร แต่ถ้าลูกค้า มันไม่ไหวจริงๆมันแต่งไม่ได้อะลูกค้าไม่ต้องตกใจเลยนะสมมุติว่าลูกค้าไปแต่งแต่งให้มัน เฮียต้อยจะทำให้มันวีดวีดให้มันวีดสมมติว่าเฮียต้อยจะทำให้มันวีดนะวีดวีดวีดมันไม่วีดเอามาวีดละ ติ๊กทำให้มันวีดอย่างนี้นะ ลูกค้าไอ้นี่มันคือวีดแหลมลูกค้าลดแหลม เนี่ยวีดอย่างเงี้ยเมื่อกี้นะ เปิดดังๆวีดวีดนะอย่างเงี้ยนะลูกค้าลดแหลมลง มันดังวีดอ่ะมันก็จะหายนะจะหายละวีดมันก็จะไม่มีแต่ถ้ามันยังไม่หายจริงๆทุกอย่างปรับแล้วมันไม่หายลูกค้าไม่ต้องไปนั่นลูกค้าลด master ลงมานิดนึง ลด master ลงมานิดนึงก็จะ จะจะเสียงอะไรก็ไม่มีละ แต่ถ้าไม่ไม่จำเป็นอย่าไปก็ไม่ต้องไปลดมัน master ตัวเนี้ย master ตัวเนี้ยแต่ถ้าลูกค้าไม่ใช้ไมค์แล้วนะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้ไมค์แล้วลูกค้าอย่าลืมปิด ปิดนะต้องปิดแล้วก็ชักสายออกไม่นั้นเสียงเสียงสัญญาณมันจะเข้าไปตามสายพอเข้าไปตามสายลูกค้าก็มามันจะคล้ายๆเสียงฮัมอย่างนั้นน่ะถ้าลูกค้าไม่ใช้ไมค์นะลูกค้าต้องชักออกเพราะว่าไมค์มันจะไปตามสัญญาณไมค์นี่แหละเพราะเพราะว่าเราไม่ได้ชักสายไมค์ออก แต่ลูกค้าก็ต้องอย่าลืมเอา master เวลาเปิดเพลงนะเอา master กลับมาที่เดิม ตรงเที่ยงเพราะว่านั้นเดี๋ยวลูกค้าเปิดเพลงแล้วเนี่ย เสียงมันก็จะ drop ไปอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้เราเอาลดลง ก็ก็ตามสไตล์เนี้ยตามที่ที่เฮียต้อยแนะนำเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากนะอยู่ที่ว่าเรา เรามันวีดเสียงอะไรแล้วก็เอาเสียงนั้นลงเท่านั้นเองนะไม่ต้องไปปรับอะไรมากไมค์นี่มันช่วยได้เยอะนะลูกค้า